Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space, beyond cloudy skies, remind me of your dear face and love light in your eyes.
ในช่วงนั้นก็ได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ บินมาจากจังหวัดสกลนคร
เครื่องบินในหลวงเฮลิคอปเตอร์มาก็วนสองสามรอบ
เข้าใจว่าจุดที่จะลงน่าจะเป็นเขาวงพิทยาคาร แต่เฮลิคอปเตอร์นั้นบินวนรอบอยู่ประมาณสามรอบ ชาวบ้านก็สงสัย
เรื่องราวการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ก็ได้ทำให้ชาวบ้านที่อำเภอเขาวงจำนวนมากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, women warm. I've been kicked around since I was born.
มีคนมากมายเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ แต่คนที่ผมกำลังตามหาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งเรื่องราวของเขาได้ถูกบันทึกไว้ ในฐานะมัคคุเทศก์นำเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ได้ตรัสถึงการเสด็จพระราชดำเนิน อำเภอเขาวง พระองค์ พระองค์ครับ พี่วันชัยครับ พี่วันชัย
ครับ
<laughs> สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง พี่วันชัยศรีวรขันธ์คนนี้แหละครับ เคยนำเสด็จขบวนรถพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปดูพื้นที่เพื่อหาสถานที่สร้างอ่างเก็บน้ำที่อำเภอเขาวงเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนครับ
ตอนนั้นมันก็เป็นหกโมงเย็นครับ
ครับ
ใกล้จะมืดแล้วครับ ผมก็นั่งผิงไฟอยู่ก็เห็นนั้นขบวนรถมาหลายคันผมก็
สักประมาณกี่คันนะพี่
สามสิบคันนี่ได้ครับ
แบบเต็มถนนเลยไปหมดเลยดิพี่
อ่า ครับแต่ได้รถคันนั้นแล้วลงมาแล้วมาถามว่าฮู้จักกุทึ่งจะบอกผมก็ว่าฮู้จัก ผมก็แนะนำเมื่ออ้อไปทาง ไปทางโรงเรียนแล้วเลี้ยวขวาตรงไปเลยผมว่าทาน แต่เพิ่นก็ ยังของเจออยู่เพิ่นก็ดึงผมขึ้นรถไปนำเลยครับ
ถนนที่พี่วันชัยนำขบวนรถพระที่นั่งเข้าไป เป็นเส้นทางขรุขระทุรกันดารเป็นหลุมเป็นบ่อ ทั้งรถและคนกระเด้งกระดอนกันราวกับเต้นดิสโก้ แต่จุดหมายที่พี่วันชัยไปถึง กลับไม่ใช่สิ่งที่ค้นหากันอยู่ มีเพียงคนเดียวในคณะที่รู้ว่ามาผิดทาง ในอดีตอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่มีความแห้งแล้งมากครับ การทำนาของชาวบ้านที่นั่นจึงแตกต่างไปจากการทำนาที่ผมเคยเห็นอยู่ทั่วไป พวกเขาจะใช้วิธีเจาะดินด้วยไม้ให้เป็นหลุมเล็กๆ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสักดุ้ง จากนั้นก็จะนำกล้าต้นข้าวที่เพาะไว้ฝังลงในหลุมแล้วก็กลบดินให้แน่นเล็กน้อย รอเพียงข้ามคืน น้ำค้างก็จะช่วยให้ต้นข้าวฟื้นตัว
ลำบากตอนที่ไม่มีฝนก็ลำบากก็พากัน ตกกล้าไว้ปักดำเอาเอาไม้มาสักดุ้ง เอาไม้ปักลงแล้วก็เอากล้ามาเสียบแล้วก็ บีบไว้รอฝน บางต้นก็ตายบางต้นก็ชื้นขึ้นมาบางปีก็ไม่มีข้าวพอพอที่จะ กิน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรู้ถึงปัญหานี้เป็นอย่างดีครับ พระองค์จึงมีพระราชประสงค์หาพื้นที่เพื่อสร้างแหล่งน้ำให้กับชาวบ้าน และในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชาวบ้านตลอดจนข้าราชการในอำเภอเขาวง ก็ไม่อาจลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ
ประชาชนที่เตรียมรับเสด็จอยู่บริเวณดังกล่าวนั้นก็ มองดูเฮลิคอปเตอร์ซึ่งบินมาจากทิศดังกล่าว ก็ชะเง้อมองดูเข้าไปข้างบนนะครับ ปรากฏว่า เข้าใจว่าจุดที่จะลงน่าจะเป็นเขาวงพิทยาคาร แต่เฮลิคอปเตอร์นั้นบินวนรอบอยู่ประมาณสามรอบ
พอท่านลงมาแล้วท่านทรงงานท่านก็เลยทรงถามว่าไอ้กำนันรู้จักตรงนี้ไหม เราก็นึกภาพออกว่าเอ๊ะตอนตอนเครื่องบินบินวนไปตรงนั้นพอดีนะครับ ซึ่งบังเอิญมันก็เป็นพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่ ก็ค่อนข้างจะเข้าใจตอบได้ได้ทุกตรงประเด็นนะครับ ครับซึ่งชาวบ้านที่พื้นที่ตรงนั้นชาวบ้านเขาเรียกกุดทึง นะครับกุดทึงนี่มันจะเป็นเวิ้งน้ำของของลำพะยัง นะครับมันจะตรงลำพะยังก็จะมีโขดหิน พระองค์ท่านก็ทรงถามว่านี่กำนันรู้ไหมตรงนี้มันมันคือที่ไหน ผมก็ต้องตอบว่าตรงนี้คือโขดหินลำพะยังนะครับ ซึ่งหน้าแล้งมันจะแห้ง เหลือแต่โขดหินไม่มีน้ำ นะครับ แล้วท่านก็ถามต่อไปว่าไอ้ตรงนี้ตรงเวิ้งเวิ้งนี่มันตรงเวิ้งกว้างนี่มันอะไร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็เสด็จตรงมาที่พวกเรา ท่านก็รับสั่งว่า ระหว่างฉันบินมาเนี่ยฉันเห็น แม่น้ำลำพะยัง ก็เหมือนกับ แม่น้ำทั้งหลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คดเคี้ยว เวลาหน้าน้ำก็ น้ำท่วม แต่เวลาหน้าแล้งพอฝนหมดก็แห้งผาก เมื่อกี้ฉันไปเห็น ที่ลำพะยังเนี่ยมีหน้าผา แล้วก็ ลำพะยังแห้งลึก สิบถึงสิบห้า เมตรได้ ราษฎรต้องเดือดร้อนแน่เพราะมีน้ำใช้ เนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันจะไปดูจุดนี้จุดนี้
โอ้ยไหนล่ะพี่ดิสโก้ไม่เห็นจะดิสโก้ตรงไหนทางออกจะดี
โอ้มันอันนี้มันก็ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ช่วงนี้มันก็ความเจริญมันมาฮอดแล้วก็แต่พระเจ้าอยู่หัวมานี่มันเขา พระเจ้าพระอยู่มาแล้วก็ได้ทางใหม่เลยครับอันนี้นะ
อ๋อ แล้วตอนนั้นตอนนั้นไอ้ที่เรากว่าที่เราจะรู้ตัวว่าหลงทางผิดทางแล้วแน่ๆอยู่ตรงไหนอะพี่
ตอนแรกผมก็ไม่รู้จักว่ากระโบนเพนเหลือมาครับ
ฮะ
พ่อ ไปฮอดพุ้นกับเขา พอเดี๋ยวจอดรถก็ลงรถก็เห็นวัดในหลวง ในหลวงลงมาผมก็
แล้วแล้วในหลวงท่านว่ายังไงบ้างครับ
ในหลวงว่า อ้าวไหนบ้านดอนไม่คุ้ม ท่านพูดว่าไหนบ้านดอนไม่คุ้มผมว่าเอาบ้านดอนไม่คุ้มก็อยู่ฟ้าทั้ง ห้วยพุ่นล่ะครับท่าน
แสดงว่านำทางมาผิดใช่ไหมครับ
ครับนำทางมาผิดคือว่า ผมก็
ได้ข่าวมีฉายาด้วยในหลวงท่านตั้งให้
ไกด์ผีครับ
ไก่ผี ว้าว
พอออกจากบ้านกุดตอแก่นเนี่ย บอกเลี้ยวซ้าย เราก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอก เลี้ยวซ้ายไปสัก กิโลหนึ่ง สองกิโลเนี่ยมืดๆเนี่ย บอกเลี้ยวขวาลงทุ่งนา เอ้าเราก็เลี้ยวขวาลงทุ่งนา เอ๊ะ ทุ่งนามันเป็นทางเกวียนหว่า ตะปุ่มตะป่ำ รถเรา กระเด็นกระดอน ขรุขระมากเลย มืดมาก แล้วก็เลี้ยวไปดูรถพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ตามมาใกล้ๆ เข้าไปสักกิโลหนึ่ง สำหรับเรารู้สึกว่านานมากอ่ะ ก็ไปถึง ชายป่าละเมาะไปไม่ได้แล้ว เอ๊ะ อ้าวไหนว่าลำพะยังไง ก็จอดรถจอด ผมก็ลงมา รถพระที่นั่งก็ตามติดมาจอดใกล้ๆกัน ผมก็ลงไป ทำความเคารพ เพียวอยู่ท่านทรงถือแผนที่มาบอก อธิบดี จะพาฉันไปดิสโก้ที่ไหน ผมก็บอก ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าที่นี่ที่ไหนพี่ค่ะ คงจะหลงแล้ว บอก เพียวอยู่ท่านก็ไม่ว่าอะไรท่านบอกว่า เมื่อตะกี้ตอนออกจากบ้านกุดตอแก่นเนี่ย มันต้องเลี้ยวขวา แต่รถนำเลี้ยวซ้าย ท่านได้ต้องตามมา
จุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ทอดพระเนตรก็คือลำพะยัง ซึ่งอยู่ด้านหลังหมู่บ้านกุดตอแก่นครับ
ครับ
ชาวบ้านเรียกตรงนี้ว่าวังขี้ช้าง อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไรนัก แต่เส้นทางเดินเข้าไปค่อนข้างขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อ
มองเรียน ในหลวงลงมาเลยครับ
นี่ขนาดผมเดินมาตอนกลางวันนะครับ ยังต้องระมัดระวัง เพราะถนนที่ไม่ราบเรียบอาจทำให้ข้อเท้าพลิกได้ แต่ในวันที่พระองค์เสด็จในวันนั้น เป็นเวลากลางคืน มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายนำทางเท่านั้นครับ
ใครมีไฟฉายเดินไม่ได้เท้าแพลงล้มล้ม เพราะตะปุ่มตะป่ำ ขรุขระมากเลยเดินไปกลางท้องนาในที่มืดอ่ะ เเดินไปสัก พักใหญ่ๆ ก็ไปถึงที่ของชาวบ้าน มีรั้วลวดหนามกั้นเขามีสระสระบัว ไม่ให้วัวควายเข้าก็กั้นลวดหนาม บอกต้องผ่านที่นี้ไป ไอ้จุดนั้นมันอยู่หลังที่นี้ เออ เราก็อึกอักพระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งบอกว่า ไปได้ เออ อย่าไปตัดอย่าไปตัดรั้วเขานะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมละ จะให้เสด็จ <laughs> อย่าไปตัดรั้วเขานะ แล้วก็ท่านโปรดให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ขึงลวดหนามสองข้าง ขอโทษเอาเท้าข้างนึงเหยียบ ให้มันกว้างไง แล้วพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงมุดรั้วลวดหนามเข้าไป ลอดเข้าไป ผม ผมจะยืนมองท่านแล้วก็ นึกลำพึงในใจว่า จะมีพระเจ้าแผ่นดิน ของประเทศไหนในโลกนี้หนอหรือประมุขของประเทศไหนเนี่ย ที่ว่าอุตส่าห์ดั้นด้น เดินทางด้วยความลำบากยากเย็นแสนเข็ญตรากตรำ ถึงขั้นมุดรั้วลวดหนามเพื่อไปหาน้ำให้ราษฎร
ห้องนี้อะไรวันที่สามนะครับ
ในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาจนถึงจุดที่ทอดพระเนตรจากบนเครื่องบินพระที่นั่ง ตรงนี้ เป็นตลิ่งที่มีความสูงไม่มากนักด้านล่างเป็นโขดหินใหญ่น้อยกระจายไปตามลำน้ำ ภูมิประเทศเหมาะกับการสร้างฝายเก็บน้ำขนาดเล็ก
นี่ป้าอุ้ยแหละครับอันนี้นะครับ
อ๋อสวัสดีครับป้าอุ้ยครับ
อ่า สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มา
ครับ
รบกวนถึงบ้านเลยนะครับ ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังรถพระที่นั่ง
ไร่หนึ่งได้ประมาณ เคยตวง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เห็นชาวบ้านตากข้าวไว้ในบ้าน
มันมืดนะถนนก็มันเป็น
จึงเสด็จเข้าไปที่บ้านหลังนั้น แล้วตอนนั้นป้าอุ้ยทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะตีข้าวนี่แหละตีข้าวเห็นรถมันมาเต็มเลยไฟนี่
อ๋อกำลังตีข้าว
เต็มเพราะวันอะไรเลยอ้อมอยู่กับหนองกุตะแก่นน่ะไฟฉายน่ะที่นี่ก็ว่าเอ๊ะเขาทำไมเนาะมาดิที่นี่ก็ฉันก็เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปที่นี่พวกทหารหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ ครับ
ไม่รู้จักเขาก็บอกว่าอืมป้าป้าคอยเฝ้าในหลวงก่อนนะวะดิเดี๋ยวในหลวงขึ้นมาวะดิฉันก็เลยไปนั่ง คอยเฝ้าในหลวงอยู่บนร้านเขาเขานั่น
ที่หลวงท่านก็หยุด รับสั่งถามทุกสุขท่านได้ทรงหยิบ รวงข้าวมาเอ๊ะ มีเม็ดรีบๆอยู่สี่ห้าเม็ดในรวงนั้น ท่านรับสั่งถามเอ๊ะทำไมเป็นงี้ ชาวบ้านก็บอกว่า ปีนี้แล้งจัด ข้าวตายเกือบหมด ที่รอดมาได้เนี่ยต้องต้องใช้ เหล็กไม้ เจาะเป็นรูแล้วก็ปักไป กลาง ดินแห้งๆพอกลางวันก็เหี่ยว พอกลางคืนได้น้ำค้างก็ฟื้นมาเนี่ย ได้ข้าวสี่ห้าถังต่อไร่ อดอยากกันทั่ว เที่ยวอยู่ท่านก็ ท่านดูแล้วนี่พระพักตร์ท่าน หม่นหมองมากเลย
ข้าวลีบรวงนั้น คือแรงบันดาลพระทัยให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางแผนบริหารจัดการน้ำในคืนนั้นทันที
ท่านก็ ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน หน้าหมู่บ้านกุตอแก่นก็ไฟฉายส่องแผนที่ท่านก็รับสั่งกับมีดรสุเมธผมคุณสุพจน์แล้วก็นายช่างชลประทานเจ้าของพื้นที่บอกว่าแถวนี้ เขาเดือดร้อนมากไป สร้างอ่างเก็บน้ำ ลำพะยางตอนบน ท่านก็ชี้ในแผนที่ตรงนี้อ่างสร้างอ่างได้ เก็บน้ำได้ประมาณ สามสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็ทำเป็นท่อมาส่งมาแถวนี้ แต่ว่าน้ำไม่พอหรอก ทำเป็นท่อเพื่อว่าจะได้ไม่เปลืองน้ำ น้ำไม่พอ สามสี่ ล้าน แต่ข้ามภูเขาไปจังหวัด มุกดาหาร มีนี่นะท่านก็ชี้เป็นที่ว่ามี ลำห้วยไผ่ ลำห้วยไผ่นี่ น้ำมากนะ พื้นที่ทำนาเกษตรก็น้อย น้ำเหลือ ไปสร้างอ่างเก็บน้ำที่ห้วยไผ่จะเก็บน้ำได้ เป็นสิบล้านลูกบาศก์เมตร ทีนี้จะเอามาลำพยังไงต้องข้ามภูเขาอ่ะท่านบอก ให้ผันน้ำเจาะอุโมงค์มา มาเติม ท่านวางแผน บนถนน ลูกหลังหน้าบ้านกุดตอแก่นกลางคืนนั่นแหละ
หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านก็ได้อ่างเก็บน้ำพระราชทานที่ชื่อ อ่างเก็บน้ำลำพยังตอนบน และต่อมา ก็ได้มีการพัฒนาโดยนำเอาน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ ซึ่งอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร ส่งผ่านอุโมงค์ยาว เจ็ดร้อย เมตร ลอดใต้ภูเขาส่งตรงเข้าไปยังไร่นาของชาวบ้าน
น้ำก็สมบูรณ์ข้าวก็สมบูรณ์เต็มเม็ดเต็มหน่วย ข้าวก็ได้เยอะ พอกินเหลือกินก็ขาย
ดีใจมากๆของมือนี้คิดว่าจะร้องไห้แน่วานนั่นล่ะ
อีกไม่นานก็ เขาก็มาเทปูน เออเจริญก็นี่ละ
ครับ
ก็ไฟก็ถนนนี่ละ
ถนนดิสโก้ นำทางผมให้เรียนรู้และเข้าใจอย่างแจ่มชัด ถึงวิธีการทรงงานของในหลวง เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อน เพราะความรักที่ทรงมีต่อพสกนิกร ทำให้ทรงเห็นลึกซึ้งไปถึงต้นตอของปัญหาและความทุกข์ยาก ทรงมองเห็นหนทางแก้ไขที่คนอื่นมองข้าม ทรงไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่ต้องเผชิญ ถ้าคนไทยทุกคนมองเห็นเหมือนกับที่ในหลวงทรงเห็นและทรงทำเป็นตัวอย่างมาตลอด วันนี้ เราคงเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกครับ
There must be a place
หลักสำคัญ ว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้า ไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้